ไม้แบดมินตัน Kumpoo K520 Pro ตัวนี้พิมพ์จัดมาแบบ box set นะคะ กล่องน่ารักมากนะคะ เหมาะกับการให้เป็นของขวัญนะคะ ในกล่องก็จะมีไม้ขึ้นเอ็นมาพร้อมตีนะคะ ไม้มีสีขาวและสีดำนะคะ พิมพ์เลือกไม้สีขาวนะคะ grip พันด้ามอีก 2 ถุงผ้าอย่างดีปักลาย Kumpoo นะคะ ที่จริงมีพวงกุญแจด้วยนะคะ แต่ในกล่องที่พิมพ์สั่งมาเนี่ยไม่มีนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ต้องไปตามที่คนขายก่อนนะ วัสดุไม้ทำมาจากคาร์บอนนะคะ เป็นเกรดทำเครื่องบินนะคะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์บวกกับ 3D Woven Technology นะ น้ำหนัก 4U balance อยู่ที่ 290 นะคะ ไม่หน่วงมากนะคะ feel ก็คือเป็นไม้ control นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก้านขนาด 7.0 นะคะ ก้านจะดูอ้วนๆหน่อยนะคะ แต่ว่าอ้วนเนี่ยมันก็ control ได้นิ่งนะคะ ไม้นี้ขึ้นเอ็นได้สูงสุด 28 ปอนด์นะคะ ไปตีกันในสนามเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกหน้าเน็ตนะคะ ไปดูลูกข้างหลังบ้างนะคะ เนี่ยตัดหยอดนะคะ แล้วก็ตบนะคะ ตบได้แต่ไม่แรงนะคะ เน้นตบใส่ผู้หญิงนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ วางลูกข้างหลังนะคะ งัดดีนะคะ เซฟได้ เนี่ยค่ะ ใครกำลังมองหาไม้ที่แบบตีง่ายนะคะ ตัวนี้คือจับปุ๊บก็ตีเข้ามือตีได้เลยนะคะ ตีแน่น sweet spot กว้างนะคะ ก็จัดตัวนี้ได้เลยนะคะ Kumpoo K520 Pro